และเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เมื่อพัดข้ามเส้นศูนย์สูตรมรสุมนี้จะนำมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมาสู่ประเทศไทยทำให้มีเมฆมากและฝนตกชุกทั่วไป หลังจากหมดอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วประมาณกลางเดือนตุลาคมจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์มรสุมนี้มีแหล่งกำเนิดจากบริเวณความกดอากาศสูงในซีกโลกเหนือแถบประเทศมองโกเลียและจีนจึงพัดพาเอามวลอากาศเย็นและแห้งจากแหล่งกำเนิดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทำให้ท้องฟ้าโปร่งอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งทั่วไปโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคใต้จะมีฝนชุกโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากมรสุมนี้นำความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบกันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM 5 แห่งทั่วภูมิภาคของกรมอุตุตลอดจนที่รับลิงก์สัญญาณจากวิทยุชุมชนวิทยุเพื่อการประมงและวิทยุเพื่อการเกษตรตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook WeatherRadio ของสถานีวิทยุอยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชน ประจำวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 2566 อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.วันนี้วันเสาร์ครึ่งชั่วโมงนะคะทีมงานค่ะ Facebook Live ค่ะน้องน็อตปัทวีทองสุขควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะและวันนี้ค่ะสภาพอากาศนะคะวันนี้ฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะมาติดตามกับเวรพยากรณ์อากาศค่ะน้องโจ้ณัฐกิจสิงหเพชรค่ะสวัสดีค่ะน้องโจ้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับดีเจพินพิน
ค่ะวันนี้นะคะเป็นข่าวดีแล้วนะคะที่เห็นแนวโน้มตัวการหลักๆนะคะมีแรงขึ้นนะคะปัจจัยที่จะทำให้ฝนบ้านเราเกิดขึ้นจากนี้ไปจนถึงวันที่2วันที่3คือตัวการตัวแปรอะไรบ้างคะน้องโจ้คะ
ครับผม ครับ ในส่วนของตัวแปรหลักๆนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของแนวร่องมรสุมนะครับถึงว่าตอนนี้มันจะยังไม่ได้เซตตัวให้เห็นได้เด่นชัดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยลักษณะตรงเวิ้งที่มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมันเริ่มพาดผ่านลงมาตรงแถวบริเวณภาคเหนือ นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ย ซึ่ง ถ้าเรามาดูในส่วนของตัวเรดาร์ตรวจอากาศด้วยนะครับมันก็จะสอดคล้องกันโดยเฉพาะอย่างถ้าภาคเหนือเนี่ยตรงแถวบริเวณเชียงรายก็จะมีฝนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงเช้านี้
ใช่ครับผม
ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะคะเช้านี้
ถ้าอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหนองคายบึงกาฬ
ค่ะ
สกลนครนครพนมเนี่ย
ค่ะ
หรือมุกดาหารเนี่ยก็เริ่มมีฝนค่อยๆเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าเห็นตัวการกระจายตัวนะคะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานแล้ว
ใช่ครับ
นะคะแล้วเราไปดูลักษณะอากาศวันนี้นะคะ24ชั่วโมงจากนี้ไปตัวการตัวแปร เป็นอย่างไรบ้างคะของ24ชั่วโมงจากนี้ไป
ถ้า 24 ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับผมก็ในส่วนของนอกเหนือจากตัวแนวร่องมรสุมนะครับก็จะมีในส่วนของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นด้วย
จ้ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับผมก็จะทำให้2ปัจจัยนี้รวมกันเนี่ย ก็ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับทางเราก็จะมาดูกันก่อนในอย่างในส่วนของภาคเหนือเนี่ย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะภาคเหนือเป็นยังไงบ้างวันนี้ค่ะ
ครับ
กระจายตัวดีไหม
ในส่วนของฝนเนี่ยยังมีการกระจายตัวที่ ยังไม่เยอะเท่าที่ควรส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านตอนบนๆนะครับก็จะเป็นอย่างแถวเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดตาก
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับผมที่เราตอนนี้เราให้พื้นที่ที่มันจะมีแนวโน้มเป็นฝนตกหนักได้
ม ค่ะแต่วันนี้ก็ยังไม่ครอบคลุมหลายจังหวัดนะคะสำหรับฝนตกหนักแต่ว่าการกระจายตัวที่จะมีฝนเกือบทั้งภาคนะมี
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ มีไหม
ยังไม่เชิงครับผม
ยังไม่เชิง
ทั้งนี้เดี๋ยวช่วงเวลาบ่ายสองเนี่ยเราจะวิเคราะห์ข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือ ด้วยที่ว่าตัวแนวร่องเนี่ยมันไม่ได้มีการ เซตตัวอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะยังมองไม่เห็นนะคะในลักษณะอากาศของแผนที่อากาศก็ยังไม่ได้ลงมายังไม่มองไม่เห็น
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่
ยังไม่เด่นชัด
ค่ะ
นะฮะ
แต่ก็ลักษณะก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับภาคเหนือ
ใช่ครับ
นะคะวันนี้การกระจายตัว 40% ของพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคไปดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะน้องโจ้คะ
สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอันเนี้ยเรายังให้ได้เยอะพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าแนวร่องเนี่ยมันจะยังไม่ได้เซตตัวให้เห็นชัดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยครับผมบริเวณอ่าวตังเกียกับเวียดนามตอนบนเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันช่วยดึงให้ตัวฝนมันมีการกระจายตัวได้ค่อนข้างดี
อืม
ฉะนั้นหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราก็จะมีคาดการณ์ให้แนวโน้มของฝนหนักค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งก็จะมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬขอนแก่นอุดรธานีนะฮะแล้วก็สกลนครนครพนมกับมุกดาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศรีสะเกษอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีนะครับผม
ค่ะแต่เช้าเช้านี้ทางภาคอีสานก็ยังไม่ได้บรรเลงนะคะ ยังไม่ได้
ถ้าอย่างภาคอีสานก็มีเริ่มแล้วล่ะครับผมก็หลักๆก็จะเป็นแถวสกลนครอุดรธานีหนองคายนะครับแล้วก็จังหวัดเลยนะฮะ
ค่ะ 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 อ๋อเช้านี้ก็มีโปรยปลายลงมาบ้างแล้วใช่ไหมคะสำหรับภาคอีสานที่น้องโจ้แจ้งเข้ามานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องโจ้คะน้องโจ้คะขออนุญาตไปรับสายท่านผู้ฟังที่โทรเข้ามาร่วมรายการกับเราก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
คุณพาจากท่าแซะชุมพรค่ะสวัสดีค่ะคุณพาคะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตพูดได้นะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะท่านสั่งซ่องค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่2เนี่ยฝนจะตกหนักไหมคะจะใส่ปุ๋ยค่ะ
ถ้าอย่างในส่วนของ ฝนเนี่ยนะครับผม สำหรับชุมพรวันนี้ เราจะยังให้ ฝน ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมโดยเบื้องต้นก็จะอยู่แค่40%เท่านั้นเองแล้ว ฝนเนี่ยกลุ่มมันไม่ใหญ่ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในอย่างในช่วงตอนกลางวันเนี่ยอันเนี้ยจะยังไม่ค่อยมีเห็นเท่าไหร่นะครับหลักๆจะไปอยู่ในช่วง ประมาณเย็นไปแล้วนะครับผม
จากวันนี้ไปทางชุมพรจะเจอฝนหนักไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างเจอครับเจอได้ครับเพราะว่าตัวลมฝนเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับผมยังไงเจอได้อยู่นะครับผมสำหรับชุมพรนะฮะ
ช่วงสัปดาห์ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพานะคะสายไม่ค่อยจะได้ยินเสียงก็ว่างๆกิ้งกังเข้ามานะคะคุณพาขอบพระคุณมากๆค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะทางด้านอีสานนะคะกระจายตัวดีมากเลยนะคะปัจจัยที่น้องโจ้แจ้งไปภาคกลางนะคะน้องโจ้วันนี้
ครับผม สำหรับภาคกลางนะครับเนื่องด้วยที่ว่าพอแนวร่องเนี่ยมันไม่ได้ เซตตัวได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับผมฉะนั้นตอนเนี้ย พื้นที่ที่จะมีแนวโน้มของฝนก็จะเป็นด้านที่รับลมมรสุมไปนะฮะ ก็จะเป็นอย่างแถวกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่จะอาจจะได้รับฝนเพิ่มด้วยก็จะเป็นนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีแล้วก็นครปฐมนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ภาคกลางนะคะก็มีเพิ่มขึ้นนะคะจากเมื่อวานแล้วนะคะขออนุญาตตัดไปรับสายกันต่อค่ะจากคุณสมนึกอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะคุณสมนึกคะ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับดีจีเป็นเพนเป็น
ค่ะ
จริงและน้องโจ้ครับผม
ค่ะสวัสดีจ้าเชิญค่ะ
ครับผม
ครับจากอำเภอพานก็เมื่อคืนประมาณตี 3ครับ ก็ตกลงมาแล้วครับ
อืมมาแล้วเนาะ
ครับ
ตอนเช้านี้ก็มีเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกแต่ว่าเป็นฝนไม่หนักครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าปานกลางก็ไม่ใช่ มันก็แต่ตกก็น้ำไหลอยู่นะครับ หลังคาลงมา
อ่า
อ๋อ
ครับผม
ดีเลย
ครับผม
ก็คือยังตกพอเปียกอยู่นะฮะ
ค่ะ
อยากทราบว่าวันนี้ จะมีทั้งวันหรือจะมีแดดอะไรไหมครับ
ถ้าในส่วนของวันเนี้ยอันเนี้ยจะมีตกสลับหยุดเป็นช่วงๆไปได้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของแดดเนี่ยวันนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หลักๆมันจะเป็นครึ้มๆนะครับ
ครับ
ครับผม
และอีก2-3 วันข้างหน้านี้จะมีเพิ่มมากกว่าเดิมไหมครับ
ในส่วนของอีก2-3วันข้างหน้าเนี่ยเราคาดการณ์ให้มีเพิ่มขึ้นนะครับอันเนี้ยเราจะให้ยาวไปเลย นะฮะฝนเนี่ยจะเพิ่มยาวไปจนถึงประมาณวัน พุธที่2นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับจากข้อมูลชุดข้อมูลวันนี้ครับผม
ทางตอนบนยาว
ค่ะ
ครับผมครับครับงั้นสอบถามแค่นี้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสมนึกนะคะรอรับฝนไปจนถึงวันที่2เลยนะคะสำหรับเชียงรายเดี๋ยวขออนุญาตไปที่คุณสำอางจังหวัดเพชรบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณสำอางคะ
ครับ
สวัสดีครับคุณชนานันท์สวัสดีครับคุณณัฐกิจครับ
ครับผม
สวัสดีจ้าเชิญค่ะ
เพชรบุรีเมฆมากครับอยากทราบว่าวันนี้ฝนเยอะไหมครับ
ในส่วนของเพชรบุรีเนี่ยอันเนี้ยเราให้มีฝนนะครับแต่ว่า กลุ่มเนี่ยจะยังไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่นะครับผม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เราให้แค่40%เท่านั้นเองครับผมในส่วนของเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ครับผมฝนครับ
ลม แรงไหมครับ
ในส่วนของลมเนี่ยอันเนี้ยแรงนะครับผมเราให้อยู่ที่ประมาณ สองลมแรงทำให้คลื่นสูงประมาณ2เมตรได้เลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ20-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วฝั่งอันดามันนะครับ
ถ้าอย่างทางฝั่งอันดามันนะครับผมอันนี้ เราให้ตั้งแต่แถวระนองขึ้นมาเนี่ยคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ2-3เมตรหรือมากกว่าได้เลย นะครับแต่ถ้าพังงาลงไปเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จะอยู่ที่ประมาณ1-2เท่านั้นเองนะครับ
แล้วตอนล่าง ครับ แล้วฝนเยอะไหมครับฝั่งอันดามัน
ทางฝั่งอันดามันเนี่ยจะเยอะกว่านะครับผมก็จะมาในส่วนของช่วง หลังบ่าย4 โมงเย็นไปแล้วนะครับเพราะว่าลมมันเพิ่งเริ่มแรง นะครับผม
ฝนมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ถ้าของทางเพชรบุรีเราให้40%ส่วนทางอันดามันเนี่ยเราให้60%เลยครับผม
ครับ
ครับ
อุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่
เพชรบุรีอันนี้เราให้อยู่ที่สูงสุดกลางวัน33องศานะครับแล้วก็ตอนกลางคืนประมาณ5
ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเราจะให้อยู่ที่ประมาณ25องศาครับผม
ครับ
ครับ
แล้วอย่างที่เขาบอกว่า อันดามันนี่ ตอนบนเป็นอันดามันและอ่าวไทยนี่คลื่นแรงเฉพาะตอนบนนี่แต่ ตอนล่างนี่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ตอนล่างอันนี้ก็ยังถือว่าไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่ามันจะอยู่แค่ประมาณ1-2เมตรเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสำอางจากเพชรบุรีนะคะเราไปตรวจสอบลักษณะอากาศรายภาคกันต่อค่ะน้องโจ้คะ
ครับ ครับผม
วันนี้ภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้างมาหรือยัง
สำหรับภาคตะวันออกนะครับผมอันเนี้ย ตอนนี้เราให้ฝนเน้นไปอยู่ที่แถวระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดเท่านั้นนะครับผมอยู่แค่
ค่ะ ค่ะ
40% เท่านั้นเอง
40% นี้เป็นฝนตกหนักหรือเปล่า
ครับ 40%เนี่ยเราจะให้เป็นฝนตกหนักไปจนถึงตกหนักมากนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยในส่วนของพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักมากได้เนี่ยหลักๆก็จะไม่พ้นจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับผม
ค่ะ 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 อื มก็ใกล้ชายฝั่งนะคะ
ใช่ครับ
ก็ปัจจัยหลักๆเด่นมากนะคะ
ครับแล้วก็คลื่นลมเนี่ย
เป็นไงบ้าง
โอ้โหถือว่าแรง
แรงด้วยใช่ไหม
นะครับ 2-3 เมตรเลย
แล้วเกิดว่าวันหยุดอย่างเงี้ยแล้วคนที่จะไปเที่ยวทะเลก็ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะสำหรับภาคตะวันออก
สำหรับภาคตะวันออกเนี่ยเรายังคงให้ต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ต้องเฝ้า
ในส่วนของคลื่นลมเนี่ยเพราะว่านี้ประมาทไม่ได้เลยต่อให้ตอนนี้ฝนมันเพิ่มขึ้นมา
ค่ะต้อง ค่ะ
มีพื้นที่ไม่เยอะก็จริงแต่ว่า มันก็ยังทำให้คลื่นลมยังแรงได้อยู่
ค่ะอย่างนั้นภาคตะวันออกนะคะเวลาเรือนั่งเรืออย่างเงี้ยต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยเวลาที่มีฝนฟ้าคะนอง
ครับ ต่อให้ตรงพื้นที่ที่ไม่ได้มีการ
ฝนตก
ฝนตกเกิดขึ้นเนี่ย
ก็สูง
ยังไงก็ต้องสูง
อื
ใช่ครับคลื่นถือว่าสูงเลย
ม อย่างนั้นระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะวันนี้
ใช่ครับผม
ยาวๆไปถึงเมื่อไหร่นะคะสำหรับภาคตะวันออกเรื่องคลื่นลม
ถ้าอย่างภาคตะวันออกเนี่ยครับผมเราให้ระมัดระวังไปจนถึงช่วงวันที่3ได้เลยนะครับ
อืมนะคะต้องเฝ้าระวังนะคะเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ
แล้วภาคใต้สองฝั่งเป็นยังไงวันนี้
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเนี่ยอันเนี้ยเราจะมาดูในส่วนของทางฝั่งที่ได้รับลมฝน
ค่ะ
ก็อันดามันเนี่ยเราจะมาดูกันก่อน
ค่ะเป็นไงบ้าง
นะครับ ถ้าตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยต้องเฝ้าระวังเลยเพราะว่าคลื่นเนี่ยจะอยู่ได้ที่2-3เมตรเลยแล้วจุดที่มีฝนเนี่ยเกิน3เมตรแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ภาคฝั่งอ่าวไทยเป็นยังไง
ถ้าในส่วนของฝั่งอ่าวไทยนะครับผมอันนี้
ค่ะ
เราให้อยู่ที่2-3เมตรได้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จุดที่มีฝนเนี่ยมากกว่า3เมตรแน่นอน
ค่ะนะคะก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกันเลยทั้งสองฝั่งเลย
ครับ ยกเว้นก็แต่ว่านครศรีธรรมราชลงมาเนี่ยอันเนี้ยคลื่นค่อนข้างดีหน่อยก็จะอยู่แค่ที่ประมาณ1-2เมตรนะครับ
ค่ะ อ๋อไม่ได้สูงมากนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็การกระจายตัวของฝนเป็นยังไง
ในส่วนของการกระจายตัวของฝนนะครับผมถ้าอย่างทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยช่วงเย็นค่ำเราจะเน้นไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นตอนบนๆอยู่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะอันนั้นก็คือภาคใต้สองฝั่งนะคะภาคตะวันออกเนี่ยรวม
ครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะทะเลทั้งนั้นเลย
ครับ
<laughs> นะคะรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลเป็นไงบ้างวันนี้
ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมอันนี้เราให้อยู่ที่ 40% ของพื้นที่
ค่ะ
นะครับก็ฝนเนี่ยจะเน้นไปตรงแถว เริ่มจากนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครก่อนนะครับผมแล้วเวลาพัดเข้ามาก็จะค่อยเข้าไปทางกรุงเทพในระยะต่อไป
ค่ะ เดี๋ยวจะมีฝนนำเข้ามาจาก <laughs> ปริมณฑลนะคะสำหรับกรุงเทพจะเป็นช่วงเย็นๆบ่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเมื่อช่วงเวลาตีสองนะครับก็จะเป็นในช่วงประมาณบ่ายแก่ๆ
ค่ะ บ่ายแก่ๆโอเคของวันนี้นะคะกรุงเทพและปริมณฑลนะคะก็
นะครับผม ครับ ที่เราจะเฝ้าระวังจะเป็นในช่วงบ่ายแก่ๆไปจนถึงค่ำก็คือระหว่าง4 โมงไป 4 โมงเย็นไปจนถึงประมาณ2
ค่ะ
ทุ่มนะครับ
สองทุ่มเลยนะคะก็จะได้รับฝนนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตรับสายค่ะคุณพรชัยจากพระราม5ค่ะคุณพรชัยจากพระราม5นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับเวลาน้อยนะครับโอเคสวัสดีท่านสองท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีจ้ะ ค่ะ
โอเค โอ อ๋อวันนี้ที่กรุงเทพจะมีประมาณ4 โมงเย็นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับที่เรา ตอนนี้เราเฝ้าระวังและจับตาดูช่วงเวลาไว้นะครับผม
โอเค ถือว่าฝนออก หนักไหมเป็นระดับ5ไหมหรือว่าระดับ นิดหน่อย
อันนี้เรายังให้เป็นฝนหนักได้ไหมก็ยังไม่ถือว่าเป็นฝนหนักนะครับผมจะเป็นในลักษณะตกเปียกแบบปกติอยู่นะฮะ
แต่ว่าโดยรวมในกรุงเทพ สมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนครนายกนี้โดยรวมประมาณ 40% ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ 40% นี่เห็นว่า เยอะขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
เพราะว่าของเดิมในโดยบอกว่า
การกระจายตัว
20% นะ
การกระจายตัวเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ครับ หนึ่งคือถ้าเกิดว่าตัวเนี่ยด้วยที่ว่าแนวร่องฝนเนี่ยมันไม่ได้เซ็ตตัวดีถ้ามันเซ็ตตัวดีเนี่ย มันจะทำให้ความชื้นเข้ามาได้อีก นะครับแต่ตอนนี้มันยังเซ็ตตัวไม่ค่อยดีฝนก็เลยไม่เยอะ
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเวลานะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพรชัยนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็ลักษณะอากาศรายภาคไปแล้วเปิดรับสายไปแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตไปที่ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะทางเพจ
ครับ
Facebook WeatherRadio ค่ะฝากทุกท่านนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและเป็นข้อมูลนะคะให้พี่น้องของท่านให้ญาติๆของท่านนะคะเตรียมรับมือกับฝนที่จะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะไปที่คุณอุไรนะคะทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันคุณพรชัยด้วยนะคะทักทายเข้ามาสงสัยเป็นคนเมื่อกี้นี่เองนะคะพระราม 5ขอบพระคุณมากๆค่ะเย็นนี้คอยรับฝนเลยนะคะคุณวิษณุแย้มรถค่ะบ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะรอยต่อกะบุรีค่ะเป็นยังไงบ้างค่ะวันนี้มีโอกาสไหม
อ๋อใช่ครับ ถ้าอย่างท่าแซะกระบุรีเนี่ยอันเนี้ยเราให้มีแนวโน้มได้นะครับเพราะว่าตัวลมฝนที่มันแรงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ฝนก็จะเริ่มมีในช่วงเย็นได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสนะคะคุณสมพิษค่ะสวัสดีครับสวีชุมพรมีเมฆมากแล้วแล้วจะมีฝนไหมลักษณะเดียวกันเลย
ครับผม ครับสำหรับสวีชุมพรเนี่ยอันเนี้ยก็ เราจะให้ใกล้เคียงได้กับเพชรบุรีนะครับก็ฝนเนี่ยเราจะเริ่มจับตาดูในช่วงหลัง4
ค่ะ
โมงเย็นไปแล้วแต่ ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆตกประปรายช่วงเช้าเนี่ยก็จะพอมีได้อยู่
อืม
นะครับแล้วก็กลางวันเนี่ยจะครึ้ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณวันธนีค่ะให้กำลังใจมาคุณสมพิษให้กำลังใจมาคุณฟาติมาทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะคุณลัคนานะคะชุมพรลมแรงนะคะแถวท่าแซะฝนไม่ตกค่ะสุขสันต์วันหยุดทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะคุณสมพิษบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณอเนกให้กำลังใจมาขอบพระคุณค่ะคุณพี่ประสบสุขนะคะจากกระเปอระนองค่ะบอกว่าทักทายเข้ามาสวัสดีครับผมนะคะตกยาวฟ้าปิดสนิทเลยเกิดจากมรสุมหรือพายุครับคือตก ไม่หยุดแล้วก็กระหน่ำในขณะนี้ก็ยังตกอยู่กระเปอระนองค่ะน้องโจ้เกิดจากมรสุมหรือพายุคะ
อันนี้เกิดจากตัวมรสุมอย่างเดียวนะครับสำหรับพายุเนี่ยตอนนี้ที่
ค่ะ
มันจะมีเข้าไทยเนี่ยไม่มี
ไม่มี
นะครับอย่างทกสุรีเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นจีนไปเรียบร้อยเลย
ขึ้นจีนไปแล้วแล้วก็สลายไปยังคะ
ใช่ครับ สำหรับทกสุรีตอนนี้ยังนะครับก็แต่ว่ามันก็อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วอยู่นะครับผมก็คง
ยัง ค่ะ
ก็จะค่อยๆลดลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป
ค่ะ ขอให้อ่อนเร็วๆเธอจะได้ลงมาบ้านเราเป็นปกตินะ
นะ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ในส่วนของตัวพายุขนุนอันนี้เรามีการคาดการณ์เส้นทางเคลื่อนที่ก็คือเขาจะตามเหมือนตามทกสุรีไปก็คือขึ้นจีนข้างบนไปเลยจะไม่ได้เข้ามาเฉียดตรงแถวอ่าวตังเกียหรือว่าเวียดนามเลยนะครับ
ค่ะ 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 อื มไม่มาใกล้เลยนะคะน้องขนุน
ครับเนื่องด้วยที่ว่านี่ด้วยแหละครับผมไอปัจจัยสองตัวนี้แหละ พายุเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาตรงแถวอ่าวตังเกียเวียดนามนะฮะลมมันก็เลยยังไม่แรงเท่าที่ควรฝนก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ค่ะ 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 นะเดี๋ยวไม่แน่นะต้องมาตามต่อเย็นนี้นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะแล้วก็คุณอเนกค่ะให้กำลังใจมาคุณสมบัตินะคะให้กำลังใจมาคุณอนันต์ด้วยนะคะคุณสามารถนะคะจากลพบุรีค่ะลพบุรีค่ะจะมีฝนตกชุกเมื่อไหร่ครับ
นะครับ ครับผม ในส่วนของลพบุรีแบบชุกเยอะๆเนี่ย
ถามถึงชุกเลย ค่ะ
อันเนี้ยเราจะให้อยู่ในช่วงประมาณวันที่31นะครับ29
ค่ะ
30เนี่ย เราจะดูในส่วนต้องมาเราจะมาดูในส่วนของตัวแนวร่องก่อนถ้ามีการเซตตัวค่อนข้างดีเนี่ย30ก็มีได้แล้วแต่ถ้าตัวแนวร่องมันเซตตัวยังไม่ค่อยดี
ค่ะ ยังมองไม่เห็น ค่ะ
ยังมี ในลักษณะของในตัวลมมรสุมเนี่ยมันยังดันอยู่
ค่ะ
นะฮะก็ฝนจะขยับออกไปก่อนนะครับผม
ก็ต้องขยับออกไปอีก ค่ะแต่ณตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะวันนี้นะคะก็คาดการณ์ว่า31นะคะ
ครับ ครับประมาณ30 31เราจะ
30 31นะคะสำหรับ
ตรวจดูอีกที นะครับ
ภาคกลางด้วยลพบุรีด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เรื่องตกชุกๆมาดูอีกกันอีกทีในเรื่องของร่องฝนเป็นตัวการตัวแปรค่ะคุณสามารถคุณพี่ภักดีสวัสดีครับน้องๆทั้ง4ภูเก็ตเช้านี้มีเมฆฝนมากลมแรงนะคะฝนจะตกไหมครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานแล้วชมแชร์เรียบร้อยภูเก็ตวันนี้เป็นยังไงฝนจะมีโอกาสไหม
สำหรับภูเก็ตนะครับผมอันเนี้ย เราให้มีแต่ก็ยังไม่ได้เยอะเท่าระนองแล้วก็พังงา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณบุญเนานะคะให้กำลังใจมาคุณจรัญด้วยนะคะคุณพี่ประสบสุขก็บอกว่าจกตกยาวไปเลยนะคะสำหรับกระเปอระนองค่ะ พอดีคำถามเยอะแล้วเขาจะวิ่งพรวดเลยน้องโจ้
ครับ
นะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะไล่แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
คุณวิสันนะคะบอกว่าอีสานจะมีฝนไหมครับ
อ่า
อีสาน
อีสานตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆมี
เริ่มแล้ว
นะครับผมก็ตรงแถวตอนบนอย่างตรงบริเวณหนองคายบึงกาฬนะครับหรือว่าเลยหนองบัวลำพูเนี่ยฝนเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับใช่ครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะคะคุณวันวิภาให้กำลังใจมาคุณประทีปนะคะสวัสดีครับชุมพรลมแรงนะคะ
ครับ
ฝนมีตกปรอยๆแล้วนะคะจะมีแบบนี้ไปกี่วันแล้วก็คลื่นลมในทะเลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเราจะมาดูในส่วนของฝนนะครับผม
ค่ะ
ฝนลักษณะแบบเนี้ยเราจะ ให้ไปจนถึงประมาณวันที่2หรือวันที่3ได้เลย
ค่ะสำหรับชุมพรนะคะ
นะครับของเดือนหน้า ครับแล้วก็สำหรับคลื่นลมเนี่ยอันเนี้ยเราให้คลื่นอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับผม
ค่ะ
ครับตรงแถวชุมพร
ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วนะคะสำหรับพี่ประทีปชุมพรนะคะ
นะครับ ครับ
คุณบ๊อบค่ะสวัสดีค่ะสิงห์บุรีฟ้าหลัวแต่ไม่มีฝนค่ะ
ครับ
เย็นสบายนะคะเย็นนี้บ่ายค่ำนี้เตรียมได้หรือยังสำหรับสิงห์บุรี
ถ้าอย่างสิงห์บุรีเนี่ยอันเนี้ยยังนะครับผม
ค่ะ
มันยังไม่ค่อยมีปัจจัยที่ทำให้เสริมให้ฝนมันเข้ามาได้เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็ยังจะอยู่ตรงแถวแถวพวกกาญจนบุรีซะมากกว่า
งั้นเราไปก่อนพรุ่งนี้
นะครับ ครับผม
มีโอกาสพรุ่งนี้นะคะสำหรับสิงห์บุรีคุณบุญนาวค่ะให้กำลังใจมาคุณสุนทรจังหวัดพิจิตรรอฝนอยู่ครับจังหวัดพิจิตรรออยู่แล้วโอกาสของพิจิตรวันไหนจ๊ะ
ครับ ครับ ในส่วนของพิจิตรนะครับผมก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของคืนนี้ก่อน
ค่ะ
ว่าตัวแนวร่องเนี่ยจะมีการก่อ เซตที่ชัดเจนหรือยัง
ค่ะ
ถ้ายัง อันเนี้ยพิจิตรก็จะยัง
ค่ะ
ปล่อยไปก่อน
นะ รอก่อนนะคะรอก่อนจากนี้ไปคุณอีทเตือนมาโจ้
ครับรอไปก่อนนะครับ ครับผม
บอกว่าเหลือเวลา2นาทีจ้านะคะฝ่ายเตือนเวลาก็มากระชั้นเหลือเกิน
โอ้ โอ้ย ตายละ
นะคะให้น้องโจ้สรุปดีกว่านะคะ
โอ้โห ครับผม
จากนี้ไปนะคะจะเป็นยังไงบ้างบ้านเรา
จากนี้ไปนะครับผมก็เรายังไงเราก็ให้มีฝนเพิ่มขึ้นแน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้าโดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอันเนี้ยเขาไม่พ้นแน่นอน
ค่ะ ชุ่มฉ่ำแน่
ชุ่มฉ่ำนะครับตอนบนๆเนี่ย
นะคะสำหรับเหนืออีสาน ค่ะ
ครับ แล้วก็ครับ
จากนั้นไปภาค กลาง
ในส่วนของภาคกลางเนี่ยถ้าแนวร่องมีการก่อตัวชัดเจน
ค่ะ
นะครับฝนก็จะเพิ่มตามลำดับจาก
ค่ะ
ลดหลั่นไล่มาจากลดหลั่นจากภาคเหนือและภาคอีสาน
ค่ะแล้วภาคอื่นๆนะสัญญาณ
นะครับ
เคารพธงชาติมาแล้วโจ้
ครับโอเครวบรัดตัดตอนนะครับผมอันนี้จะพ่วงตั้งแต่ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้อ่าวไทยและภาคใต้อันดามันเลย นะครับภาคตะวันออกกับ ภาคใต้อ่าวไทยเนี่ยอันนี้เราให้ระวังในส่วนของคลื่นลมไว้ก่อน นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรได้
ค่ะ
นะครับในส่วนของอันดามันเนี่ยอันเนี้ยถ้าตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาก็คือ 2-3 เมตรเลยแต่ถ้าลงต่ำไปกว่านั้นก็
ค่ะ
1-2 เมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะโจ้ที่แน่ๆบ้านเราจากนี้ไปนะคะฝนเพิ่มขึ้น29ถึงวันที่2ถึงวันที่3ไปเลยนะคะต้องมาติดตามกับพยากรณ์อากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาทางเว็บไซต์นะคะขอบคุณมากๆทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะวันนี้เราทั้ง4คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
เวลา 8 นาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทย